การน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่จะคลี่คลายลงมากแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับจังหวัดนนทบุรีหลายพื้นที่ยังคงตกอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับวันนี้รองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตย์ผู้อำนวยการอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรและคุณดารินคล่องอัคระเดินทางไปสำรวจสถานการณ์น้ำที่อำเภอบางบัวทองและบางกรวยพบว่าหลายชุมชนยังคงอยู่ในสภาพจมน้ำอยู่ครับเชิญทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณชัยรัตน์คะวันนี้นะคะดูเหมือนว่าเราเห็นความแตกต่างอย่างมากทางด้านกรุงเทพและก็นนทบุรี
ครับ
พอเราข้ามมาที่นนทบุรีก็จะเห็นว่า ชุมชนหลายๆแห่งนั้นยังจมน้ำอยู่แล้วก็น้ำลึกมากๆด้วยนะคะอาจารย์
ครับ ก็น่าเห็นใจเขามากเพราะว่าเดือนครึ่งแล้วนะฮะของเขาเดือนครึ่งเพราะฉะนั้นคำถามที่ผมไปถึงเนี่ยเขาจะถามผมว่าเขาจะต้องทนอีกกี่เดือน
ค่ะ อืม
นะฮะคำถามนี้เองเราจึงบอกว่า เดี๋ยวเราจะนำกลับมาวิเคราะห์แล้วก็เราต้องบอกความจริงกับเขานะฮะว่าสถานการณ์ขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าภาคใต้ตอนนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมหนักเหมือนกันอย่างเช่นที่ปัตตานีตอนนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับขณะนี้เองเนี่ยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังเบาลงนะเบาลงกว่าสัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นฝนภาคใต้ก็จะเบาลงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เบาลงนะภาคใต้ปัตตานีเองก็เบาลงนะฮะไม่มีเฉดสีแดงแต่ว่าบางส่วนเองก็คงต้องเฝ้าระวังนะฮะเช่นกรณีของระนองนะฮะแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ตัวนี้เป็นต้นนะครับครับลองดูนี่อันนี้ภาพของวันนี้นะฮะวันที่1ก็เช่นกันนะฮะภาคใต้ปัตตานีก็คงจะน้ำเริ่มลดลงนะฮะแต่ส่วนแถวนครกับสุราษฎร์ก็คงต้องเฝ้าระวังนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ยังคงมีฝนหนักอยู่นะคะ
ครับครับลองภาพต่อไปนะฮะภาพ 2อันนี้ก็เช่นกันนะหลังจากวันที่2แล้วก็จะบางลงนะถึงอย่างบางลงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับอิทธิพลน้ำทะเลหนุนนะฮะภาพต่อไปเลยนะครับเห็นว่าช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีที่น้ำก็จะลดลงนะฮะแต่ว่าจะมีแค่อาจจะเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างมีแค่วันที่3วันเดียวนะที่น้ำอาจจะสูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันกับการระบายน้ำนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็แสดงว่าช่วงนี้เป็นเวลาทองสำหรับการระบายน้ำแล้วที่ยังท่วมขังอยู่ในหลายๆพื้นที่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็บางทีก็อาจจะต้องสามารถเปิดประตูน้ำได้แล้วทีนี้นะฮะน้ำทะเลจะไม่หนุนเข้ามาแล้วน้ำก็จะไหลลงธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ครับ
คราวนี้ไปดูภาพกันบ้างค่ะที่วันนี้เราไปดูที่นนทบุรีกันมานะคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็คือบริเวณถนนกาญจนาภิเษก
ใช่ครับ
ค่ะกลายเป็นคลอง
ฮะ
<laughs> นะคะก็มีเรือวิ่งอยู่แต่ว่าอีกฟากหนึ่งนั้นน้ำแห้งแล้วจากการกู้ถนนนะคะ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับภาพหนึ่ง
ค่ะ เมื่อเราเข้าไปในบริเวณชุมชนในบริเวณนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่า
คอนโดสมบัติบุรีใช่ไหมฮะอันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะ
ค่ะสมบัติบุรีนะคะก็ยังคงอยู่ในสภาพจมน้ำน้ำสูงเมตรกว่านะคะ
ครับ
เมื่อเข้าไปนะคะด้านในก็จะเห็นได้ว่าประชาชนนั้นยังใช้ชีวิตยากลำบากค่ะบางแห่งก็สามารถกู้ได้แล้วอย่างเช่นนี่คอนโดสมบัติบุรีนะคะ
ครับอันนี้กู้ได้แล้วครับ
ข้างในนั้นแห้งแต่ว่าข้างนอกก็เต็มไปด้วยน้ำก็อยู่ในสภาพติดเกาะ
ครับ
ชาวบ้านก็ต้องใช้เรือกับรถขนาดสูงเท่านั้นที่จะวิ่งไปได้
ครับครับใช่ครับ
พอเราวิ่งออกมาก็จะเห็นถึงสภาพถนนตอนนี้นะคะที่ ก็ยังไม่ดีนัก
ครับ
ค่ะ
ครับจากนั้นเราไปที่บางกรวยใช่ไหมฮะอันนี้ภาพนี้นะครับ
และ บางกรวยค่ะนี่อำเภอบางกรวยแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตยากลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
บริเวณของวัดบริเวณนั้นอย่างนี้นี่คือวัด ศรีประวัตินะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยังน้ำท่วมสูงแล้วก็อยู่ใกล้กับคลองมหาสวัสดิ์ด้วย
ของมหาสวัสดิ์ด้วยนะฮะก็มีปัญหานะฮะนะครับ
ค่ะ การระบายน้ำตรงนี้ทำไมถึงทำได้ยากลำบากคะทำไมหลายพื้นที่นี่น้ำท่วมสูงมากคะอาจารย์
ครับคือปริมาณน้ำเนี่ยยังเหนือคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยยังมีอยู่อีกมากนะฮะเดี๋ยวผมจะมีฉากสุดท้ายจะอธิบายให้ฟังนะ
ค่ะ ค่ะเนี่ยชัดเจนเลยนะคะ
ฮะนี่ชัดเจนเลยฮะ น้ำขนาดนี้นะฮะที่บางกรวยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนกรุงเทพเองก็คงต้องเห็นใจนะฮะลักษณะอย่างนี้นะฮะจะทำอย่างไรที่จะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็ช่วยแบ่งเบาภาระนะครับของเขาบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะคือตอนนี้ถ้าเดินเข้าไปลึกๆนี่น้ำมิดหัวอยู่
ครับผม น้ำเป็นหัวอยู่เลยครับครับเพราะฉะนั้นก็ลำบาก
ค่ะ ก็เรียกว่ายังอยู่ในภาวะวิกฤต
ใช่ฮะและ
ดังนั้นการที่จะระบายน้ำให้ทันวันที่ 5 ธันวาอย่างที่สปภ.
ครับ
ประกาศไว้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับหลายๆพื้นที่แบบนี้
ครับเดี๋ยวลองถ้าวิเคราะห์ตัวเลขแล้วจะบอกให้ชัดเจนว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้นะครับแต่เนื่องจากขณะนี้เองเนี่ยบางทีช่วงน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยมหาสวัสดิ์
ค่ะ อืม
ติดคลองติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็สูงไปด้วยเพราะฉะนั้นระบายก็ยากนะทีนี้เราอยากจะดูว่าน้ำตกลงน้ำเหลือเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้เราก็แสดงภาพนี้ไปแล้ว
สีฟ้านี่ก็น้ำเหลืออยู่เนี่ยนะคะ
นะเป็นน้ำทั้งนั้นนะฮะ ทีนี้
ค่ะ
เราวันนี้เราอยากเจาะเฉพาะนนทบุรีนะฮะ
ค่ะ
เราก็เลยแบ่งน้ำออกเป็น2ก้อนนะฮะก้อนแรกก็คือเป็นก้อนที่ระหว่างคลองพญาบรรลือกับคลองพระพิมลราชานะฮะตัวนี้มีอยู่ประมาณ400ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนก้อนล่างนี้มีอยู่ประมาณเกือบ300ล้านนะที่เราไปดูวันนี้ก็คือก้อนนี้นะฮะก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ที่เราเห็นลึกๆนี่200กว่าล้านนี่มากสักขนาดไหนคะอาจารย์
ถ้า200ล้านนี่ก็คือเขื่อนท่าด่าน นะทั้งเขื่อนนั่นเองนะประมาณ 200ล้าน
อืม ค่ะแล้วข้างบนยังมีอีก400ล้านด้วย
ครับตำบลสีร้อนแต่ปัญหามันคืออย่างนี้ครับปัญหามันคือว่าระหว่างคลองเหล่านี้นะจะมีคลองสายย่อยนะฮะคลองมาเพราะฉะนั้นคลองเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีประตูน้ำเป็นส่วนใหญ่นะ
อืม
90% ไม่มีประตูน้ำนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีประตูน้ำนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าน้ำต้องเติมมาตลอดเวลานะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราระบายน้ำชุดนี้หมดปั๊บจบกัน
ค่ะ
น้ำ 1,200 ล้านอยู่ตรงบนก็ต้องมานะต้องมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นว่าจะยาวหรือไม่ยาวเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ละเอียดให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
อืม อืม ค่ะ
ตรงนี้หมดตรงนี้ก็เติมตรงนี้หมดตรงนี้ก็เติมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็น
อืม แหมดูเหมือนว่าจะนานอยู่นะคะอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนั้น
ครับเอาเราลองมาดูนะฮะภาพลองดูภาพถัดไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ภาพนี้นะฮะของพญาบรรลือที่ผมกล่าวนะตัวนี้นะครับของพญาบรรลือ
ค่ะ
คลองพระพิมลราชาอันนี้ระดับนี้นะฮะถนนวงแหวนตะวันตกเส้นนี้นะฮะเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ คลองประปานะครับคลองประปาเส้นนี้ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้ำเนี่ยเราก็แบ่งแยกเป็นบล็อกๆให้เห็นนะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนบนเราไม่ต้องพูดถึงละ400กว่าล้านเราเฉพาะตรงนี้นะฮะตรงนี้มีประมาณเกือบ300ล้านนะฮะ
ค่ะ ส่วนล่างนี้นะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเนี่ยจะทำไงเขาลงเร็วเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นบล็อกเพื่อให้ใช้เครื่องสูบน้ำได้ให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะว่าถ้า300ล้านเนี่ยนะฮะถ้าใช้คลองธรรมชาติอย่างเดียวมีคลอง2คลองเท่านั้นที่ช่วยเขาได้นะคลองบางใหญ่กับคลองมหาสวัสดิ์นั่นเอง
อืม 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 ค่ะ
นะขณะนี้ถ้าใช้คลองบางใหญ่คลองมหาสวัสดิ์เนี่ย
ระบายได้เท่าไหร่คะ
ระบายน้ำทั้งสองคลองเนี่ยวันละประมาณ5ล้าน
5 ล้านแต่ว่ามีอยู่ตั้ง 300 ล้าน
มีย่อม300 ล้าน ก็60 วัน
โอ้โห
เห็นไหมบล็อกนี้
2 เดือนนะคะอาจารย์
ครับถ้าใช้คลองเหล่านี้อย่างเดียว
อืม
นะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นบล็อกเพื่อให้เห็นว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย บล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยสามารถจะระบายน้ำไปสู่ลำน้ำธรรมชาติได้อย่างไรนะฮะผมยกตัวอย่างกรณีบล็อกที่ หนักๆนะฮะบล็อกนี้บล็อก8ยังมีน้ำอยู่89ล้านนะ
อืม ค่ะ
ใช้คลองบางใหญ่กับคลองมหาสวัสดิ์2คลองเท่านั้นเองนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใช้2คลองนี้อย่างเดียวนะวันละ5ล้านก็ลองดูสิฮะหลายวัน
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเป็นประเด็นว่าการบริหารจัดการก็คงตอนนี้เองกรมชลเองเนี่ยก็วางแผนไว้แล้วนะฮะผมได้ประสานไปหากรมชลเองว่าถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ย5
ค่ะ อืม
ธันวาเนี่ย
อืม
จะเป็นไปได้ไหมนะอย่าลืมนะ300
อืม
ล้านวันละ5ล้าน60วันเพราะฉะนั้นจะเป็นไปได้อย่างเดียวคือต้องเล่นมายากลเสกให้มันหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าเดือดร้อนกันแล้วเพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะเข้าไปช่วยเขาอย่างเต็มที่อย่างที่บอกนะใช้ถนนหรือใช้คันคลอง
อืม <laughs> ค่ะ อืม
ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะฮะ
ค่ะ
เช่นกรณีถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะฮะ
อืม
วงแหวนนี้ก็เป็นคันอันหนึ่งนะฮะคันอันหนึ่งที่น้ำก็ข้ามบ้างไม่ข้ามบ้างก็สักพักหนึ่งก็จะไม่ข้ามแล้ว
อืม
ใช้คันคลองประปาให้เป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
คันคลองประปาฝั่งซ้ายนี่เป็นประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่ในฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบล็อกเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถจะใช้เครื่องสูบน้ำได้เร่งสูบนะฮะเร่งสูบไปยังคลองบางใหญ่หรือใช้คลอง
อืม ค่ะ อืม
มหาสวัสดิ์ก็ได้เนี่ยกรณีอย่างนี้นี่ตัวอย่างให้เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยให้เป็นธรรมชาติระบายไม่มีทางได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นใจนะเห็นใจว่าจะฉลองปีใหม่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้น5
อืม ค่ะ อืม
ธันวาไม่ต้องพูดถึงนะครับครับผมเลย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นทางเดียวก็คือต้องใช้เครื่องสูบน้ำเร่งผันลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเท่านั้น
ชัด แบ่งเป็นบล็อกๆนะใช้คันกั้นน้ำที่มีไปที่มีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ในแนวคลองแล้วก็ใช้ถนนเป็นคันคลองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คงจะมีวิธีนี้เท่านั้นเองขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดังนั้นวันที่ 5 ธันวานี้นะคะสำหรับนนทบุรีดูแล้วน่าจะไม่ทันแน่ๆแต่ว่าทำอย่างไรจะช่วยเขาให้ได้เร็วที่สุดล่ะค่ะ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ